ต้องดูนะครับหรือน้องดงสลัดขุดคุณรู้
นี่พี่ วันนี้ต้องซ้อมดาบด้วยรู้ไหม
เจอกับนางเอกน้องเน็ต
เดินทางไปที่อุทยานหลวง ห้ามขัดใจหญิงรู้ไหม บอกให้ไปไงเล่าไปสิ ยังไม่ไปอีก
เออ
อย่าอู้นะ
หลวงครับ
พี่ลุง ตอนนี้พวกเรา น่าจะเข้ามาในเขตพระแผ่นดินเชียงรายแล้ว สถานที่นี้ คิดว่าน่าจะเป็นอุทยานหลวง เพราะไม่มีผู้คนผ่านไปมา เราก็ต้องช่วยกันคิดหาวิธีเข้าไปสู่วังหลวงให้ได้
ใช่แน่นอนเลยพี่ ถูกต้องแล้วที่นี่นะยังไงแล้วแต่ต้องเป็นอุทยานหลวงแน่นอน
ไปสิ
ต้องพูดผิด
มีคนมา
พอถึงเวลาแบบนี้อู้ตลอดเลยนะ
หม่อมฉันน่ะยังไม่มีผัวเลยนะเพคะโอ้ยเนี่ยก็ตายสิเพคะ
มันเกี่ยวอะไรกันเล่านี่ฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนอย่าขัดใจหญิงนะ
ไม่เอาอะเพคะองค์หญิง
เร็วๆเข้า
ไม่เอาอะ
สู้หญิงบอกให้สู้ไงเล่า
ไม่เอาอะเพคะหม่อมฉันกลัว
จะสู้หรือไม่สู้
ฉันกลัวเพคะ
เร็วๆเข้า
ก็ได้เพคะ
เอา
อ่ะ
นี่ไม่
เย้ เย้ครับ
ตายแล้ว รู้จักผู้ชายสี่คนนี้หรือเปล่า นี่พวกท่านเป็นใคร ก้าวเข้ามาในสถานที่นี้ได้ยังไง
มึงจะแอคทำไมเนี่ย
ดูรูปร่างลักษณะการแต่งตัวแล้ว
ทำไม
พวกไพร่สถุน
เอาด้านหน้าเวทีนะครับ
กูแต่งตัวอย่างนี้เขาว่ากูตะถุนเหรอวะ
เปล่าเขาบอกว่าเราอ่ะเล่นไพ่ใต้ถุน
ไพ่ไหนล่ะ
ขอบคุณนะคะ
คุณนะครับ เวลากันนิดหนึ่งนะครับ
นิดเดียวครับ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ไม่มีใครแย่งให้กูอย่างนี้บ้างวะ
เสียว
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านที่มีความเมตตามอบ
อะไรล่ะ
ปัดโถ
โอ้
อย่ามาแกล้งนะ
โอเคครับ เอาบอกใครสตางค์อยากได้กำไรยางสีฟ้านะครับ
อ๋อกำไรยางเลิฟเซเฮครับเป็น wristband
ขาย ริสแบนด์
เท่าไหร่เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่
เก้าสิบเก้าบาทเงินส่วนหนึ่งสมทบทุนให้บ้าน
อ๋อ
โรงเรียน
พักคนชราคน
เด็กพิการทางสายตา
ครับผม
ไม่รู้ที่พูด
ชราไหนเนี่ย
เด็กพิการทางสายตา
หนัง Love Say Hey หนัง Love Say Hey หัวหน้าเข้าวันที่เท่าไหร่เดือนไหนครับผม
อ๋อ
เข้าเดือนมีนา
มีนามีนาเข้าวันที่หนึ่งครับแม่
แล้วออก
ออกวันที่สอง
หนังบ้านหนังมออะไรเข้าโรงแล้วออก
รอบปฐมฤกษ์
อ๋อ
เออ
แล้วเดี๋ยวเข้าเต็มๆวันที่สี่ใช่ไหม
นี่มึงไม่คิดจะพูดอะไรกับใครก็เลยกูถามจริง
ไม่ต้องให้มันพูดหรอกมันชอบพูดผิด มันชอบพูดอะไรไม่คิด
ดูรูปร่างลักษณะก็รู้แล้ว
หรือว่า
พวกไพ่สถุนสกุลต่ำ
ในก่อนครับแม่คุณ
แต่งตัวสกปรก
พวกเราทั้งหมดเนี่ยเป็นคนป่า พอดีว่าหลงทางเข้ามาในสถานที่แห่งนี้โดยไม่ได้ตั้งใจ ผมเองมีชื่อว่าหนานยง
ผม มีชื่อว่าหนานถูก
ผมมีชื่อว่าหนานผิด
และเพื่อนผมคำคำต้อง
หนานต้อง
คำต้องไม่ต้องพูดไง
แสดงว่าพวกเจ้าทั้งสี่คน คงยังจะไม่รู้จักเรา
พอดีว่า ท่านลุงของเราหนานยง มีเรื่อง อยากจะบอกกับแม่นางสักหน่อย
ดูจากการจับดาบของแม่นางที่ต่อสู้กันเมื่อกี้นี้แล้ว
เป็นไงบ้างท่านลุง
ดูเหมือนการจับตะหลิวทำกับข้าวเลย
บอกให้เลย
ไม่ใช่เอาข้าวไปเลย
ปากเสีย
เอาข้าวไปไปไป
ทำลายฉันได้ยังไงฮะ
ทำไมอ่ะทำไมข้าวไม่ได้อ่ะ
ขอบคุณครับ
เออเอาไงเอาไง
ท่านลุงก็ไปว่าเขา
เราว่าที่
ดูการจับดาบเขาน่ะดูแล้วมีฝีมือไม่ใช่เบา
เออ
ปากดีนักนะ
ไปทำกับข้าวในสวนเหรอแม่คุณ
นี่ หุบปากเลยนี่เลย แสดงว่าเธอทั้งสี่คน คงยังไม่รู้จักฉัน
ลูกจำนง
แน่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปากดี
นั่นมันนอกเรื่อง
ลิเกที่ไหนเขานั่งเขานั่งเล่นกัน
ทำไม
มีแต่เขายืนกันนั่งทำไมฮะ ใช่ เอาเปรียบคนอื่น แม่งเอ้ย ลิเกบ้านมึงกระโดดเล่นเหรอ ฮะ ใครวะ ว่าใครวะ เล่นขี้เกียจ
พี่ บอกให้รู้สิ
นี่ฉันจะแนะนำให้อะนะ
บอกเองไม่ได้
ผู้หญิงผู้หญิงอ่ะที่ยืนตรงหน้าตรงเนี้ยที่สิริโฉมงดงามอ่ะเขามีนามว่าองค์หญิงอุรสาอ่ะ
โอ้ ท่าทางจะมีตังค์ด้วย
อุรสา
ทำไมอ่ะ
ปากดี
ท่านลุง
อ่ะ ในอุรสา
ต้องเป็นคนนี้แน่ๆ
เรายืนเล่นข้างล่าง
อุรสาที่เป็นตัวรางวัลที่จะมอบให้กับขุนแผนแห่งแคว้นพะเยา
เสนอหน้าเดี๋ยวก็ตบแม่งเลย
ไม่ใช่แค่อยู่เนี่ยทำไมต่อ
ดูหน้าตาแล้ว
เป็นไง
สวยถูกใจหนานยงเหลือเกิน
โอ้
อย่างที่บอกเอาไว้
อ่ะ
ว่าเราเข้ามาที่นี่ตั้งใจจะมาซ้อมแผนท่านลุงขุนสงครามกับขุนแผน
ดีมาก
เพราะฉะนั้นแล้วต่อจากนี้ไป สยมจะขอจัดการเอง
ดีมาก
ได้เลย
ขับรถไป มีมารยาทไหมเนี่ย
รู้ได้ยังไง นี่น่ะเหรอ ที่มีชื่อว่าอุรสา ที่เป็นตัวรางวัล จะมอบให้กับขุนแผนแห่งแคว้นพะเยา ได้ยินแต่ชื่อ ไม่เคยได้เห็นหน้า แต่มาวันนี้ บังเอิญจริงๆที่ข้าหนานยง ได้มาพบกับองค์หญิงอุรสา ลูกสาวของขุนสงคราม ไม่ใช่สวยเพียงอย่างเดียว ดูท่าทาง หน้าเกรงขามไม่ใช่เบา ฝีมือเนี่ย ก็คงจะดีแน่ ไม่ว่าชายใดที่พบเห็น ต่างก็ต้องกลัวไปตามๆกัน รวมทั้งข้าหนานยงในตอนนี้ ที่ได้พบหน้าหญิงอุรสา กลัวมากเลย ไม่รู้จะทำอะไรทำอะไรไม่ถูก กลัวมากเนี่ยขาสั่นเลยกลัวจะ
หยุดพูดนะ
ขาสั่น
ปากของเจ้า ก็บอกว่ากลัวข้า
หัวหน้ายังยืนข้างล่างเลย
ไม่รู้กลัว
แต่แววตาของท่านและกิริยาท่าทาง มันเยาะเย้ยกันชัดๆถ้าเป็นลูกผู้ชายจริง
อืม
เราขอท้าเจ้า
หัวหน้ายังยืนข้างล่าง
จะท้าสู้กับข้าหนานยง
ก็ใช่อะสิ
มึงเป็นใครวะ
และถ้าเราชนะเจ้าล่ะ
อยากได้อะไร ว่ามาเลย
เอาเลยขออะไรก็ขอไป
ได้ ถ้าอย่างนั้น ขอ
ไหว งามไส้
ขออะไร
ทำตีโวยตีวาย
อะไรอ่ะ
อะไรตีโวยตีวาย
ฮะ ก็ทำตีโวยตีวาย
ตีโพย
ก็เหมือนตีโพยตีพายนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วตีโพยตีพายนั่นคืออะไรเอาพายมาตีไง เฮ้ยมึงมึงยืนข้างบนทำไมอ่ะ เขายืนเล่นกันข้างล่างอ่ะมึงลิเกที่ไหนอ่ะ ฮะลิเกโด่งดังที่ไหนมึงยืนเล่นข้างบนอ่ะ
นี่เรื่องบ้าจัง
เฮ้ย
ขออะไรอะไร
เล่นอย่างเงี้ยมึงโวยวายเนี่ยมึงรู้เปล่าว่าอย่างเงี้ยคืออะไร
โธ่ ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ไง กูจะบอกให้
อะไรมึงรู้เหรอฮะ
ว่ากูก็ไม่รู้อย่างนี้ไม่รู้แต่ถ้าสัญลักษณ์อย่างนี้รู้เลย
อะไร
Love Say Hey Love Say Hey อย่างนี้
โปรโมทน่าดู
Love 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 Say Hey พระเอกขาเป๋
พระเอกคาเฟ่เหรอ
ที่ไหน ตาบอด
อ๋อใช่หูหนวกด้วย
ยังไงฮะ
ก็ได้ แต่ถ้าเจ้าแพ้ข้า ข้าขอตัดหัวเจ้า
อ๋อ ได้เลย
ได้ไหม
นี่ เดี๋ยวจะต่อให้ด้วย
ต่อให้
สำหรับเจ้านะ ไม่ต้องใช้อาวุธอะไรมากมาย
เอาอะไร
แค่ผ้าผืนเดียว เรานานอยู่ ก็สามารถเอาชนะเจ้าได้เช่นกัน
ใช้ ใช้แค่ผ้าผืนเดียว
มายืนฟ้า เย็นเย็น ไม่อยากข่มเหงผู้หญิง
ไปเอาผ้ามา ไปเอาผ้ามาให้หน่อย
อย่ามาดูถูกกันนะ
ผ้ามาให้หน่อย
ไม่อยากยุ่ง กับคนหญิง
เอาผ้ามาให้หน่อย
มองแล้วเป็นสิ่ง ยุ่งเหยิงรู้ซะ
ไปอะไร
ถ้าหาก จะคิด บังคับ เราขอรับ ทำตา เก่งเหรอ
โอ้ย
เรา จะใช้ ผืนผ้า เพราะเมตตา คนเลอ
โอ้
ให้เธอ เลือกอาวุธ
แน่
ใช้ ให้สุดฝีมือ
เดี๋ยวก็รู้
ถ้าแพ้ท่าน ยอมนับถือ ยอมสิ้นชื่อสิ้นเชิง
เป็นเมียกูไหม
ถ้าแพ้เธอ ยอมรับ
มึงไม่มีตังค์
ยอมให้เธอจับ
เอา
เราฆ่า
สงสารผู้ชาย
ไม่
ใจกล้า จะยืนน้ำตาไหล เจอ เราอยากจะสอน คนหญิง ที่เห็นผู้หญิง เป็นแมว หากไม่สอนเสียบ้างแล้วก็คงไม่แคล้วคนเรา
ลุงฆ่าเลย
เราอยากจะสอนอยากรู้ ที่กับอีหนู ระเริ
ไหนอ่ะ
ง
นี่อยู่นี่ไม่ให้
เลยครับ
เดี๋ยวลองผ้าก่อน
ขยม ขยม
ขอบใจมากนะ
ดูถูก
มึงให้ให้เขาเองอ่ะ
เดี๋ยวคอยดูนะ
แล้วหาว่ากูแกล้งมึง
จะฟันวันนี้คอหลุดไปเลย
ว่า มึงออกมาทำไมเนี่ย ใช้เลยไม่ได้เรื่องเลยควายโง่ทั้งบ้าน โง่
โดน
อีกฝ่ายมี
โดน
บ้านมึงอ่ะไม่เกี่ยวกับบ้านเขาเลยบ้านมึงกูด่าบ้านมึงอ่ะพี่ออส
มีดเป็นอาวุธ
ตอบเอง ถ้าแพ้ก็ช่วยไม่ได้
เอาให้เต็มที่เลย แม่นาง
ปากดี
นี่ครับอีกฝ่าย
เอาสิ
เข้ามา
ใช้ผ้าครับนี่ ล่อไปล่อมัวกัน
เอ๊
เดี๋ยวไปโดนหน้าผากเขา
เพื่อนเล่นเหรอ
ทำไมล่ะ
ที
เข้ามา
เข้ามา
เอ๊ ระวังน้องระวัง
ฟันให้โดนก่อนเลย
เข้ามาสิ
เข้ามาสิ
โอ้ย
ระวังลูกของขุนเครือต่อลูกของ
โอ้ย
ขุนสงครามครับโอ้
เอ๊ ติดก้นติดก้น
ตักเป็นลูกพี่ลูกน้อง
นี่มาตรงนี้เลย
แน่เหรอแน่ใช่ไหม
และแล้ว
อย่าไปโดน
แห่งดาบ สุริยันจันทรา มาแพ้เพลงผ้าฟ้าร้องดาวหรือว่าเลิฟเซเฮ
นี่
ครับนี่นี่นี่ครับนี่
ปล่อย
นี่ โดนจับตัวขนาดนี้แล้วเนี่ย
โอ๊ย
เขาเรียกว่าแพ้แล้ว ยอมแพ้มาซะโดยดี
ไม่ยอม
เอ้า ทำไมเล่า
ไม่ปล่อยอึดอัด
คนอื่นเขาก็เห็นกันหมด ยอมแพ้มา
ก็บอกว่าไม่ยอมไงเล่า
เอาถ้าไม่งั้นทำตามสัญญาก็ได้
ตามสัญญาอะไร อะไรเล่า
เอ้า ก็ทำตามสัญญาไง
ไม่เอา
จะทำไม่ทำ
ไม่ทำ
ไม่ทำก็ไม่ปล่อยนะ
อ๋อทำแล้วทำแล้วทำแล้ว
เดี๋ยว
อะไร มึง
ทำตามสัญญาก่อน
อย่ามีบ้า นี่ยอมให้เขาทำอย่างนี้เลย อะไรอ่ะ เนี่ยที่เขาขอไว้ไงตอนชนะอ่ะ
อ่ะ
เร็ว
ตรงไหนอ่ะ
พื้น
ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ใช่
อยู่เฉยๆสิ
เร็วดิ
อืม
มึงกับกูปะล่ะ นี่
หาจุดหาจุดเหมาะ
อ่า
ดอมดอมดมดม
นี่นี่นี่
ๆทำไม
อย่าแกล้ง
ไม่ได้แกล้ง
เดี๋ยวค่าตัวหายนะ
เบิกมาแล้ว
โอ้มีเบิกล่วงหน้าด้วย
เร็ว
อ่ะ อืม แค่นี้ก็จบแล้ว
เหม็น
ใช้แป้งหมดอายุสิ
ดูร่าง